คะ
ไม่ใช่
ได้ยินเสียงแล้วเห่าเห่า
อ่ะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไหมครับ
มากิจกรรมเรานะคะต่อไปจะเป็นกิจกรรมเสวนาบางแก้วค่ะ
ไม่ว่าเป็นสุนัขแมวสมาร์ทและ โอ วันนี้เรายังมีอาหาร
แต่เราเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น
ออปติมัมด้วยครับท่านใดเลี้ยงปลานะฮะเรามีอาหาร
การปรับพฤติกรรมการเลี้ยงสุนัข
ออปติมัมนะครับมี
อ่
ก็คือ
ทั้งปลา
า
วันนี้วันอาทิตย์งานม.มหิดลคนรักสัตว์แสดงว่าต้องมีหลายคนเนี่ยพาสุนัขมา
สวยงามแล้วก็ปลาคาร์ฟด้วยนะครับที่สำคัญคือยังมีอาหาร กระต่ายด้วยโอ้โห
แล้วก็หลายคนคงจะมีปัญหา
เยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
เออปวดหัวมากเลยกับปัญหาพฤติกรรมสุนัขเนี่ย
เกอร์ นะฮะ แล้วก็ยังมี
ถูกต้อง
เจอมามากมาย
รถ
เรามีกูรูวันนี้
นี่เลย Complete Balance ผักและธัญพืชด้วยนะครับ
ตอนนี้ที่นั่งเรายังว่างนะคะใครได้ยินเสียงเราสองคนแล้วรีบมาจับจองที่นั่ง
อันนี้ได้เลย เลี้ยงแมวผมเลี้ยงมาด้วยได้ไหมครับ
เป็น ข้อมูลดีๆและความรู้ดีๆนำไปใช้ในการเลี้ยงสัตว์ของเจ้าของได้เลย
อาหารปลาออปติมัมนะครับสีสวยน้ำไม่ขุ่น
ท่านก็จะได้รับความรู้มากมาย
ใช
นะฮะ
นะคะ เกี่ยวกั่ บการปรับพฤติกรรมสุนัขของตัวเองว่า ไม่ว่าจะมีปัญหาพฤติกรรมอะไรเนี่ย
มาใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเดินมาอีกเลยนะครับแจกอาหาร
ส่งขึ้นมาบนเวทีถามได้นะ
ใช่
ฟรีนะฮะ
คะเพราะว่าพี่ๆที่ให้ความรู้ของเราเนี่ยตอบได้ทุกคำถามเลยค่ะ
เลี้ยงไม่เอ่ยเลี้ยงหมาไหมที่บ้าน
นานๆทีเราจะเจอกูรูอะไรอย่างนี้
คุณหมา
เออ
นะคะ มาเรามาเชิญเขาดีกว่าค่ะ ขอเชิญพี่เลยค่ะ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไหมครับแจกฟรีเลยฮะ
ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ เย
เลี้ยงหมาพันธุ์เล็ก้พันธุ์ใหญ่ครับ พันธุ์เล็กนะฮะพันธุ์เล็กพันธุ์อะไรเอ่ย
อ่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
บูด็อก
ครับพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งซูเปอร์ด็อกครับผม
พิทบู I know you want here
ค่ะพี่มาจากไหนเอ่ย
จากกลุ่มไทยบางแก้วคลับครับ
อ่ะ มาเลยครับ
นี
ปกติครั่บทุกวันอาทิตย์นะฮะเราจะมีการปรับพฤติกรรมการเลี้ยงสุนัขกันนะครับที่บริเวณ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวครับอาหารสุนัขสมาร์ทเลยนะครับ
ริมสระน้ำตรงเนี้ยนะฮะข้างๆสนามฟุตบอลนะครับ
คุณนะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
อ๋อ
ที่มีกลุ่มบางแก้วมีกลุ่มหมาพิทบู
อ่ะให้ไปเลยหนึ่งซองนี่อาหารสุนัขสมาร์ทนะครับ
รอตไวเลอร์บ้างมีหลายๆพันธุ์เลยครับชิวาว่าอะไรก็มีมานะครับ
เขากินอาหารสมาร์ทหรือเปล่า
แล้วก็มีบางช่วงก็จะมีฝึกสุนัขอารักขากันบริเวณตรงนี้ครับ
ไม่รู้ กินใช่ไหมฮะ ให้มันกินพิเศษเลยบอกเลย
สนามเนี้ยนะฮะ
บอกตรง
ถ้าคนทั่วไปถ้าสนใจเข้าไปดูได้ไหมคะ
อ่ะ มาเลยครับเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
มาดูได้ครับจริงๆแล้วครับทุกวันอาทิตย์ของเราเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่แล้ว ทุกวันอาทิตย์กิจกรรมที่ดีฮะ
อ่ะแล้วถ้าหนูสนใจหนูค่ะสามารถพาน้องหมามา
อ่ะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับเดิน
ร่วมด้วยได้
ได้เลยครับ
มารับเลยนะฮะ
แต่กติกาของเรามีอยู่ว่าทุกสุนัขทุกตัวจะต้องมีสายจูงมา
เลี้ยงเอ่ย เลี้ยงแมว นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่เป็นเดิน
อ๋อ ย้ำนะคะสุนัขทุกตัวต้องมีสายจูงมาค่ะ
มีแมวต้องมีอะไร มีแมวต้องมีอะไร
และมีถุงเก็บขยะมา
ถูกต้อง
และมีถุงเก็บ
ด้วย
ก็คือเก็บอุจจาระเก็บมูลน้อง
ขยะมาด้วย
ใช่
หมาตัวเองนั่นเอง
ใช่ครับ กินอะไรแล้วต้องเก็บทิ้งให้เรียบร้อยด้วยทั้งเจ้าของและสุนัข
ใช่
เอาล่ะเลี้ยงไหมครับ
มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมนิดนึง
ใช่ครับเรามาเพราะว่าศาลายาที่เนี่ยให้เราใช้เป็นที่ฟรี
มาเอาเร็ว รู้ว่าอยาก
ผมมาแนะนำที่นี่นะครับ มาใช้ที่นี่ตั้งแต่ปี 2009 ทุกวันอาทิตย์เราจะมาทำกิจกรรมอย่างนี้ร่วมกัน
เลี้ยงไว้ในปาก หนูพูดกับหนูเองนะพี่ไม่ได้กัดนะ
บางคนครับก็ขับรถมาจากเชียงใหม่
หนูพูดหนูเองนะอ่ะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวครับ
ขับรถจากพิษณุโลกมาเช้าเย็นกลับเชื่อไหมฮะ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวตอบพี่ก่อนว่า
เพราะว่า
พิษณุโลก
แค่เอาหมามาให้แก้
พรีเซนเตอร์ของสมาร์ทฮาร์ท
พฤติกรรม
พฤติกรรม
ใช่ แล้วก็มาแก้ฟรีๆแล้วเขากลับไปแล้วเขาได้ผล
พี่ไม่ได้กลัวใครหรอก
ถือว่าคุ้มค่ามาก
ฟรีด้วยได้ผลด้วย
ใช่ครับ
ไป
งั้นเวลาเรามีน้อยเรานี่คือเรา list คำถามยอดนิยมมาแล้ว
อ่ะหมาหรือแมวครับ เลี้ยงสองอย่างอ่ะให้สองอย่างเลยบอกพี่ก่อนว่า
เขาว่าไปครับ
ว่าแบบปัญหาพฤติกรรมน้องหมา
มีแมวต้องมีอะไร
อย่างนี้
มีแมวต้องมีอะไร
น้องหมาเนี่ยที่นี่คือต้องอยู่
นี่คณะสัตวแพทย์หรือเปล่า
เจอผู้คนมากมายแล้วถ้า
วิตามินซี
ใช่ครับ
น้องหมาเนี่ยมีพฤติกรรมแบบก้าวร้าวแบบว่าเจอคนอื่นแล้วไปเห่าเขาไปกัดเขาเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
ช่วยให้แมวลดภาวะการ กระดูกพรุน ใครดูแล้วก็ละเอียดวิตามินซี
จริงๆครับอย่างแรกคือสุนัขตัวนั้นเนี่ย
วิตามินซีสัตวแพทย์ภาษาอะไรลดสภาวะอะไรวะพี่
หนึ่งคือไม่ค่อยได้เข้าสังคม
นั่นแหละ
ไม่ค่อยได้ไปข้างนอก
เพราะว่า ใช่เพราะว่าสุนัขบางตัวเนี่ยอย่างน้องเลี้ยงสุนัขไหมคะ
อ่ะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไหมครับมารับเลยนะฮะแจกฟรีครับมาแล้ว
เลี้ยงค่ะหนูเลี้ยงหมาพันธุ์ไทยกับชิวาว่า
ได้พาสุนัขออกนอกบ้านบ้างไหมคะ
อันน้องหมา
ไม่เคยค่ะเพราะว่าน้องดุหมา
ได้ครับผมขอบคุณครับ
นี่เป็นสาเหตุ
ใช่
นี่
ของพฤติกรรมสุนัข
พอ
เป็นต้
แมวไหม
ตัวอย่างของเจ้าของที่เลี้ยงที่ผิดนะคะ
มีแมวต้องมีอะไรเอ
พอเราคิดว่าสุนัขเราดุ
่ยมีแมวต้องมีอะไรครับ
ใช่
แล้วเราก็กลัวกลัวที่จะออกมานอกสังคมแล้วเป็นอย่างงู้นเห่าเจออะไรก็เห่าเจอ
มีแมวต้องมีอะไร โอ
ใช่หนูกลัวไปกัดคนอื่น
อะไรก็เห่าเห่า
ตามด้วยนะครับคุณผู้
เขา
นี่แหละครับความกลัวของเราเนี่ยครับเลยทำให้สุนัขมีปัญหา
ชม วันนี้ต้องขอบคุณ โตนะฮะ
โอเค
เพราะว่ามีวิตามินซี
มาตัวอย่างที่ผิด
เห็นภาพไหมฮะ
ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
พอเราลองครับเราลองดูว่าสุนัขเนี่ย
ไม่ให้แมวเครียดในกรงและป้องกันมะเร็งน้ำลึกนะฮะ
หลักการง่ายๆเลยครับสุนัขจดจำจากการทำซ้ำทำซ้ำเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเรื่องเดิมๆจนเป็นความเคยชิน
ทำให้น้องแมวเนี่ยมีกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็ยังมีแคลเซียมบำรุงกระดูกและฟันแล้วก็ ระบบ ขน และผิวหนังอีกด้วยโอ้โหไฟเบอร์
ถ้าทำเรื่องบวกคือบวก
น้องแมวด้วย